มีไว้ Lazada 12.12ค่ะเป็นไงบ้าง
ครับวันนี้โอ้ดีมีความสุขมากเลยครับวันนี้ผม แฟนๆมารอเยอะมากครับแล้วก็ vibe บรรยากาศดีมากๆเลยก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรผมมีความสุขมากๆครับ
กับ Lazada 12.12เป็นไงฮะกับการที่แบบว่ามีโค้ดส่วนลดนั่นโน่นนี่
ครับอ๋อ โอ้ยโค้ดส่วนลดเยอะมากครับวันนี้ก็มีทั้งแบบมีโค้ดของผมเองด้วยเดี๋ยวฝากโค้ดของผมแล้วกันนะครับผมมี Bright 12.12 โค้ดครับผมแล้วก็จริงๆสำหรับ
อ่า
Lazada 12.12 ไม่ได้มีแค่โค้ดส่วนลดผมว่าคนอื่นพูดเยอะแล้วผมมาฝากงานผมดีกว่าพอดีเรามีเป็นบัตรคอนเสิร์ตบัตรคอนเสิร์ตนะครับ
เออ
Bright First Meeting นะครับ Presented by Lazada ครับผมมาแจก
อ่า
12 ใบนะครับใบละ
สองใบ
7,500 บาทนะครับ 12 รางวัลรางวัลละ 1 ใบครับผมไงก็ฝากเข้าไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับใครอยากมาเจอผมในงาน fan meeting ครับ
พูดถึงแฟชั่นโชว์วันนี้นิดนึงมีแบรนด์ของไบร์ทมาด้วย
ครับ ใช่โอ้วันนี้ จริงๆของผมไม่ใช่ไฮไลท์หลักแต่ว่าไฮไลท์หลักน่าจะเป็นของวินมากกว่าคนนี้วินมีเหมือนเป็นexclusive collection ด้วยจาก Valence นะครับยังไงก็ไปช็อปกันได้ที่ Lazada แล้วก็สำหรับ Astro Stuff ก็ช็อปได้ที่ Lazada เหมือนกันครับ
เป็นไงฮะกับการที่แบบว่ามันมีสามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada แล้วอะไร
โหดีมากครับจริงๆเนี่ยผมเพิ่งรู้คือผมรู้สึกว่าผมแบบ ผมเหมือนคน low tech มากเลยผมก็คุยกับทีมว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถแบบเฮ้ยเอามัน image search คือเราถ่ายรูปแล้วมันแบบว่าหาของได้เหรออะไรเงี้ยแล้วเขาบอกโอ๊ยมีเป็นปีแล้วลูกอะไรเงี้ยผมว่าอ๋อ ขอโทษครับอะไรเงี้ยแต่ว่าดีดีมากๆเลยผมว่ามันสะดวกสบายสำหรับคนซื้อขึ้นมากๆเลยครับ
ใกล้วัน fan meet ของเราแล้ววินไอ้ไบร์ท
ครับ ครับซ้อมหนักมากครับตอนนี้ซ้อมหนักมากครับจริงๆเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่า ช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเหมือนร้องเพลงมากกว่าที่ร้องทั้งชีวิตอีกครับ ใช่แบบซ้อมหนักมากเราเตรียมตัวกันหนักมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับจริงๆอยากจะเจอกับทุกคนแล้วมากๆเลยครับ
จริงๆแล้วเพลงเราเลือก line up เพลงเองหรือไม่ในสำหรับ fan meet ครั้งนี้สำหรับ
ผมว่า line up เพลงน่าจะ ผมว่าทุกเพลงน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะผ่านหูมาอยู่แล้วเรารู้สึกว่างานนี้เราอยากให้มันเป็น
อ่า
home party ที่เหมือนทุกคนสามารถจอยไปด้วยกันได้มีความอบอุ่นมีความ cozy อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าlist เพลงรอบนี้เราเลือกมาได้ดีและคิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy ไปด้วยกัน
งั้นแสดงว่าต้องมีเพลงพิเศษ
มีเพลงพิเศษมีเพลงพิเศษแน่นอนเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมีเพลง พิเศษด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยออกมาแต่เราติดตามกันคิดว่าเดี๋ยวจะได้ฟังกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
พี่ไบร์ทแต่งเองเหรอคะ
คือแสดงว่าเพลงนี้จะต้องปล่อยก่อนงาน fan meet
ใช่ครับตอนนี้กำลังทำกันอยู่ครับ
พี่ไบร์ทแต่งเองเหรอคะ
ช่วยกันแต่งครับช่วยกับพี่แอมแต่ง
ว้าว ถือว่าเป็นงานแรกที่แต่งเองเต็มรูปแบบ
เออ ผมว่าไม่จริงๆเพลงก่อนๆน่ะ
ค่ะ
เราร่วมกันแต่งตลอดอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่ว่าเหมือนเราอาจจะเป็นคนเหมือนขึ้นเรื่องราวขึ้นโครงครีเอทีฟต่างๆแต่ว่าในการเขียนแต่ละคำลงไปมันอาจจะเป็นทางพี่แอมแต่ว่าเราก็มานั่งตรวจกันอีกทีอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากพูดนะอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากพูดอะไรเงี้ยเราจะทำงานกันแบบนี้มากกว่า
ค่ะ อืมก็แสดงว่ามี storyline ในเรื่องของเพลงมาตลอดอยู่แล้วที่
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเพลงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นเพลงที่ personal personal มากๆเหมือนกันเป็นเพลงที่ผมเขียนเกี่ยวกับชีวิตผมผมขอตั้งว่ามันเป็นเพลงเพื่อชีวิตยุคใหม่แล้วกันยังไงเดี๋ยวลองฟังดูกันได้
อ๋อ
ลองฟังกันดูครับ
ทำไมคิดว่าเป็นเพลงเพื่อชีวิตยุคใหม่แนวเพลงมันจะเป็นทำนองแนวนั้นเหรอไบร์ท
มันเป็นเพลงที่ ไม่ได้พูดถึงความรักแล้วกันแต่มันพูดถึงเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ อะฮะ
ทำไมอยากเล่าในมุมนี้เหรอคะพี่ไบร์ท
ทำไมอยาก
ครับ รู้สึกกำลัง เหมือนมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นเพลงที่ เรากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งที่กำลังจะพูดถึงชีวิตของผมในอนาคตข้างหน้าอะไรเงี้ยก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ ทุกคนฟังแล้วรู้สึก มีกำลังมี พลังใจในการจะทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยเราอยากให้เพลงนี้เป็นเพลงที่เหมือนคอยปลอบประโลมทุกคนเวลาเหนื่อยเวลาท้อจากการทำงานเนี่ยครับ
รวมทั้งให้กำลังใจตัวเองด้วยเหรอไบร์ท
ใช่ครับ <laughs> คือเคยมีคนถามตลอดว่าแบบ
<chuckles>
เวลาเหนื่อยๆฟังเพลงอะไรแล้วเราก็ตอบไม่ถูกอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้แบบมีเพลง
อา
สไตล์นั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าหลังจากนี้เราก็จะตอบว่าอ๋อเวลาผมเหนื่อยผมจะฟังเพลงนี้ครับ
อ
อ
ประมาณนี้
า
ืมอย่างพี่ไบร์ทเองดูชัดเจนใน story ของเรื่องเพลงมากกว่าปีอื่นๆเราในเรื่องละครยังรับอยู่ไหมคะละครซีรีส์
ครับ ครับ รับครับตอนนี้ก็จริงๆมี จริงๆปีหน้าก็เดี๋ยวอย่างที่จบไปแล้วไงครับก็มี The Interest ปีหน้าก็ยังมีให้ดูอยู่แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็มีคุยกับอีกประมาณ 2-3 โปรเจกต์เหมือนกันในการถ่ายปีหน้าครับผมแต่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงรอการ confirm อยู่กำลังคุยกันอยู่ไม่ได้ไม่หายหน้าหายตาไปจากการแสดงแน่นอนครับ
เป็นซีรีส์ใช่ไหมไบร์ท
เป็นภาพยนตร์ครับ
ทั้งสามโปรเจกต์เลยเหรอ
บอกไม่ได้สิ
เออ
<laughs> แต่ว่ามีภาพยนตร์แน่ๆครับ
ค่ะ
แสดงว่าภาพยนตร์มาก่อน
ใช่ๆผมรู้สึกว่า เราพอเราทำอะไรเยอะขึ้นอะไรเงี้ยซีรีส์แบบคือจริงๆอยากเราถ้าเกิดทุกคนทราบกันคือซีรีส์เวลาถ่ายบางทีถ่ายนานมากเลยนะถ่ายแบบ
ใช่
โอ้โฮ4เดือน6เดือนอะไรเงี้ยแต่ภาพยนตร์มันจะแบบสั้นๆหน่อยผมเลยรู้สึกว่าภาพยนตร์ตอนนี้อาจจะเหมาะกับสไตล์ของผมกว่าแต่ซีรีส์ก็ยังรับอยู่นะครับบางที6ตอน10ตอนสั้นๆก็พอไหวครับติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Cloud Nine Entertainment ครับผม
แต่ไบร์ท manage ตัวเองได้เนอะเพราะว่า
ครับ
ทั้งงานละครงานซีรีส์งานเพลงรวมทั้งบริษัทด้วยที่กำลังก่อร่างสร้างตัว
ครับ ครับเราก็เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ว่าก็เรียกว่าไงอะผมว่า เดี๋ยว ผมว่าช่วงแรกๆมันยากแหละแต่ว่าผมเชื่อว่าพอมันผ่านไปได้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันมีปัญหามันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแต่ว่าทุกอย่างที่ทำมันดีที่จะได้ทำอะไรเงี้ยแล้วมันจะดีขึ้นเรื่อยๆมัน happy ที่ได้ทำ
ทำไม ทำไมเราเลือกทำเรื่องยากๆพร้อมๆกันในหลายๆอย่างเลย
นั่นน่ะสิ
<chuckles>
Challenge
ใช่แล้วเหนื่อย
นั่นน่ะสิ
มันเป็น challenge ของชีวิต
เหนื่อยอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าคือเขาเรียกอะไรพอผมมีเป้าหมายกับตัวเองชัดเจนว่าผมอยากจะทำอะไรแล้วก็อยากจะหยุดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราก็วิ่งในช่วงที่เราต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวพอเราจะหยุดผมก็จะหยุด
อะฮะ
จริงๆอะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยไบร์ทคิดอย่างนั้นเลยเหรอแผนยาวชีวิตเป็นช่วงยาวอย่างนั้นเลย
อืมผมอยากรีบเกษียณครับ
เร็วเกษียณเร็วขึ้น
ใช่ๆอยาก
เรา plan ไหมว่าเราจะเกษียณประมาณอายุสักประมาณเท่าไร
35อะไรเงี้ย
โอ้โฮโอ้โฮจะเป็นวัยทำงานนะเนี่ย
หมายถึงว่าไม่ได้เกษียณแบบว่าเลิกทำงานเลยนะแต่ว่าเป็น
อาแต่หมายว่าเบาลง
อาจจะเป็น35ที่
ไปเบื้องหลัง
ไม่เชิง
อา
ผมรู้สึกว่าคือช่วงเนี้ยจะคว้าทุกโอกาสทำทุกอย่างให้เต็มที่
อืม
จะใส่ทุกอย่างให้เต็มร้อยอะไรเงี้ยแต่พอ35ผมจะแบบตอนเช้าผมอยากจะดริปกาแฟ
อา slow down บ้าง
ผมอยากจะจูงหมาไปเดินเล่นหรือว่า
อา
ผมอยากจะเลี้ยงม้าอยู่ที่บ้านหรือบาง
อา
แต่ถ้าวันนี้ผมอยากจะออกมาร้องเพลงผมก็จะออกมาร้องเพลงแต่ถ้าเกิดเดือนนี้ผมไม่อยากร้องเพลงผมอยากไปเที่ยวผมก็จะไปเที่ยวแล้วผมก็จะกลับมาจูงหมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยผมอยากให้
อา อา อา
เท่ากับพี่ไปต้องระหว่างนี้ก็ต้องสติกว่าถึง35งานหนักมากเลย
มันเป็น ใช่รู้สึกว่าคือผมถึงเบอร์กับว่าแบบ ถ้าผมจะตายอายุเท่านี้
อืม
ผมต้องมีเงินใช้วันละกี่บาทแล้วผมต้องสร้างเงินให้ได้กี่บาท แล้วผมก็หาร <chuckles> อะไรเงี้ยเป็นเป้าหมายส่วนตัวว่าแบบโอเคอยากเหมือนอยากรีบ มีอิสระไวๆเกษียณไวๆอะไรครับแล้วก็รู้สึกว่าโอเคผมอยากเที่ยวเยอะๆผมก็เลยแบบต้องวางแผนดีๆอะไรอยากไปดูโลกอยากไปเดินเขาอยากไปดำน้ำอยากไป อะไรเยอะๆอะไรเงี้ย มีคิวเยอะ
แล้วถ้าพอถึง35จริงๆมีโอกาสอื่นๆเข้ามาล่ะคะจะเปลี่ยนใจเกษียณไหม
ครับ ผมว่าผมก็ยังคงทำเรื่อยๆหมายถึงว่ามันน่าจะเป็นจังหวะที่อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็จะไม่ทำเลย ใช่ครับ
คือเผื่อเวลาให้ตัวเองมากขึ้นในช่วงอายุเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับน่าจะเป็นเวลาที่อย่างที่บอกคือเวลาณเวลาเนี้ยผมว่ามันคือเวลาของการวิ่งแต่พอ35มันอาจจะเป็นเวลาของการที่เดินบ้างนั่งบ้าง
อาเดินบ้างวิ่งบ้าง
คลาน ขึ้นมาเดินอีกทีแล้วก็นั่งเฉยๆวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะเป็นอะไร
อย่างตอนนี้หลายๆคนแซวว่าเหมือนทำงานใช้หนี้ร้อนเงินแล้ว
<laughs> นั่นแหละพอเราเห็นเป้าหมายเราเห็นว่าเรามี
อะฮะ
milestone ว่าเราอยากจะทำอะไรอะไรอะไรจนถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราก็ เลยเหมือนอยู่ในช่วงติด speed ครับแต่ก็สนุกนะแต่สนุกกับทุกงานที่เลือกทำเลยครับมีความสุขมากๆเลยครับแล้วก็มันเป็นงานที่
แต่ไบร์ทก็
นอกจากให้ความสุขกับตัวเอง มีรายได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ยังสร้างความสุขให้ผู้คนด้วยผมก็มองไม่ออกว่าทำไมถึงจะยังไม่อยากทำ35ผมอาจจะยังทำเท่าเดิมก็ได้ถ้าผมยังมีความสุขอยู่อะไร
เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ๆๆแต่ว่าก็ต้องปักให้ตัวเองไว้ก่อนครับจะได้แบบมีแรงใช่ครับ
แต่ตอนนี้ไบร์ทเองก็เหมือนแบบพยายามมีแบบหาเวลาไปไหนมาไหนกับครอบครัวด้วยยังพอแบบแบ่งเวลาจัดสรรเวลาอยู่
ครับ ใช่ครับอันนั้นคือเหตุผลหลักเลยครับอันนั้นคือเหตุผลหลักมากๆที่อยากจะรีบๆเหมือนช้าลงเพราะว่ารู้สึกว่า1คือ ทำงานเยอะก็เราไม่ค่อยมีเวลาดูแลสุขภาพตัวเองผมจริงๆผมชอบเล่นกีฬามากแต่ว่าตอนนี้ผมก็เหมือนมีเวลาเล่นกีฬาน้อยลงแล้วก็ อย่างที่บ้านก็มีเวลารู้สึกว่าอยากมีเวลาให้ที่บ้านมากกว่านี้แบบมากๆๆๆๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเวลาส่วนใหญ่มันควรจะผมอยากอยู่กับครอบครัวมากกว่าอยู่กับงานอะไรเงี้ยครับในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์อะไรเงี้ยอันนั้นคือสิ่งที่ จริงๆเป็นสิ่งที่ทำให้ concern ถึงเรื่องนี้มากที่สุดเลยแหละครับ
อย่างงานมันก็มาร่วมงานกับพี่วินวันนี้คนก็จับตาพอสมควรว่าเหมือนแบบอุ๊ยยังน่ารักกันเหมือนเดิม
ครับ ครับ คุยกันได้หมายถึงว่าผมจริงๆผมกับวินเรา เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือเรื่องค่ายหรือว่าเราการที่ผมไม่ได้อยู่กับ GMMTV ต่อไม่ได้มีผลกับความสัมพันธ์ของเราหรอกเพราะเราคือ เราเป็นเพื่อนกันจริงๆอะครับมันเหมือนว่าเพื่อนกันย้ายโรงเรียน
อา แต่ก็เจอกันได้
ก็เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันย้ายบ้าน
อา
มันก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องน่า
อา
concern หรือกังวลเลย
อาแต่ว่าก็รู้ใช่ไหมคะหลายๆคนอาจจะแบบอุ๊ยห่วงใยว่าแบบอยากให้คุยกันเยอะๆเหมือนเดิมก็ยังคุยกันเยอะเหมือนเดิม
คุยกันเยอะจริงๆผมว่าบางทีมีโอกาสคุยกันเยอะเยอะกว่าเดิมอีกครับจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ว่าแบบว่ายังอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยใช่
ในอนาคตก็ยังเจอกันรับงานได้เหมือนกันเจอกัน
ได้ครับแล้วครับติดต่อได้เลยครับติดต่อได้ที่ Cloud Nine Entertainment และ GMMTV เลยครับ
เออใช่เออก็ว่า
ติดต่อเข้ามาได้ครับ
โอเค
คิวจะตรงกันหรือเปล่า
ใช่ไม่มีไม่ร่วมงานกับใครก็ได้จริงๆอย่างที่บอกพอออกมาทำ Cloud Nine คือผม
ค่ะ
รู้สึกว่า ร่วมงานกับใครก็ได้เลยไม่ว่าจะวินก็ตามหรือว่าจะเป็นเด็กบ้านอื่นใครก็ได้ผมพร้อมร่วมงานกับทุกคนเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับเอาไปนี่ไม่ช็อตไมค์ว่ะ
พี่ไบร์ทถ่ายรูปค่ะ
ไม่ได้ช็อต
<laughs>